อ่ามาแล้วมาแล้วธนพรเรื่องเล่าก็เอาอ่า การทำหมูแดดเดียวของธนพรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมนะ อุปกรณ์ในการก็คือหมูเป็นหมูสันจะทำให้นิ่มนะคะแล้วก็ เครื่องปรุงจะเข้าง่ายเครื่องปรุงของธนพรก็มีหนึ่งเม็ดผักชีนี่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะเม็ดผักชีนี่ขาดไม่ได้ของธนพรแล้วก็ กระเทียมนะคะแต่กระเทียมธนพรไม่ได้ใส่นะ ใส่แค่พริกไทย แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญน้ำตาลค่ะน้ำตาลของธนพรนี่ขาดหวานไม่ได้ และอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือ ใส่ใจลงไปจ้ะเนาะ ใส่ใจลงไปแล้วก็กรุณาทอดอย่าไฟแรงนะเอาไฟแบบ ปานกลางนะคะพอกระทะร้อนตอนนี้ตอนแรกๆเนี่ย แต่ไม่ได้ธนพรไม่ได้เอาไปตากแดดนะเพราะแดดไม่มีนะจ๊ะ เริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมคะที่สำคัญใส่ใจลงไปด้วยนะจ๊ะเห็นไหมคะเริ่มเหลือง เป็นสันคอจะนิ่ม ว้าว โอ้ย ทอดแล้วได้เรื่อยๆแล้วค่ะอันนี้ก็พอประมาณเนาะเริ่มจะ เหลืองแล้วเห็นไหมคะนี่นะคะถ้าทานไหมปกติจะมีมีทำหลายอย่างนะคะแต่วันนี้ธนพรไม่ได้เอาไปตากแดดหรอก เอาแช่ตู้เย็นไว้ นะคะเพราะว่าแดดไม่มีค่ะแดดบ้านธนพรวันนี้ไม่ค่อยมี โอ้สีสันน่ารับประทานไหมเนาะนะคะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้ว ว้าวมีติดมันด้วยนะคะชอบทานติดมันนะอร่อยอร่อยทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่รับรองเลยนะคะว่า อร่อยที่สุดนะคะทานร้อนยิ่งทานร้อนๆไม่ร้อนมากนะคะเอาอุ่นๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ว้าวนะคะพริกเม็ดผักชีเห็นไหมจะทำให้ดับกลิ่นคาว คาวได้ด้วยเนาะนี่ตักใส่ การตักใส่ภาชนะ การตักใส่ภาชนะเห็นไหมธนพรก็จะ มีที่อ่างไว้ไม่ให้เพื่อไม่ให้เขา น้ำมัน เขาเรียกการละลายน้ำมันเนาะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ กลับมาต่อนะครับนี่ตรงนี้ใช่ไหมนี่เห็นไหมเหลืองแล้วใช่ไหม น่าทานค่ะอย่าทอดอ่า ไฟแรงมากไฟอ่อนๆเพราะว่าใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะเพราะว่าจะ ไหม้น้ำตาลจะไหม้รอแป๊บหนึ่งนะครับใส่อีกหนึ่งกระทะนะจ๊ะอ่าต่อต่อต่อครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็น เป็นสันเป็นแผ่นเลยปกติจะ อ่าหั่นก็ได้เป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่ที่พวงคราวก่อนธนพรเป็นเป็นเอ่อแว่นๆเนาะเป็น เป็นชิ้นๆแต่วันนี้ธนพรหั่นเป็น วางๆไว้แต่ก็ไม่ต้องวางมากนะคะ บ้านใครมีข้าวเหนียวก็ได้มาทานกับธนพรก็ได้นะเพราะธนพรนี่คือ กับข้าวเย็นค่ะกับข้าวเย็นนะคะเออ ครัวก็จะคลักไปหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> อิชาเห็นไหมคะเริ่มเหลืองแล้ว เม็ดผักชีนี่หอมมากๆนะเม็ดผักชี ไม่บางบางท่านไม่มีเม็ดผักชีก็เอาเป็นรากผักชีก็ได้ก็เพื่อดับกลิ่นเหมือนกันเนาะ จะออกหวานๆเค็มๆทานกับข้าวเหนียวพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะ ดูไปเรื่อยๆ หมูแดดเดียวของธนพรเรื่องเล่ารอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอันนี้ก็หนึ่งกระทะผ่านไปนะอันนี้ก็คืออังไว้ค่ะเพื่อให้ น้ำมัน ที่ติดตามหมูนี้ออกนะคะ ชมไปก่อนใครหิวไม่เอ่ยนะคะธนพรเริ่มหิวเหมือนกันนี่แหละค่ะเป็นอาหารง่ายๆสำหรับธนพรเนาะพอเช้ามาเอ่อ ไม่ทำอะไรมีอะไรนู่นนี่นั่นก็หยิบหมู ที่แช่ไว้ในตู้เย็นหมักไว้นะแต่ไม่ได้ตากแดดนะเพราะแดดไม่มีอ่ะย้ำย้ำแดดไม่มีนะคะ ก็เลยอ่า อาหารง่ายๆสำหรับธนพรเนาะไม่มาต่อมาต่อนะครับนี่คือกระทะที่สองของธนพรเอ๊ะทำไมธนพรทอดเยอะ อ่ะคุณหลาน อร่อย นะครับ อ่าชมต่อนะจ๊ะเริ่มเหลืองแล้วเนาะหมู ธนพร ออกรสหวานหวานทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ เอาละครับเท่านี้แหละเนาะก็ พร้อมเสิร์ฟเมื่อไหร่นะคะธนพรก็ จะมีให้ท่าน รับชมนะฝาก ขอบคุณมากมายนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งในการแจ้งเตือนของธนพรเรื่องเล่า เล่าด้วย หมูทอด แต่ไม่ใช่แดดเดียวนะ เพราะแดดย้ำค่ะแดดไม่มีเอาละค่ะนั้นขอขอพอซ้ำนี่นะคะสวัสดีทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจให้กับธนพรเรื่องเล่าด้วยนะจ๊ะ สวัสดี bye bye แล้วเจอกันนะจ๊ะ Thank you.